โน้ตบุ๊กรีไซเคิล วันนี้นะคะเราได้ไปที่ JIB นะคะ เพื่อไปซื้อโน้ตบุ๊ก และเราก็เห็นโน้ตบุ๊กเครื่องนึงเตะตาเตะใจมากเลย นี่ของแถมก็มีมากมายค่ะ มามามาเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะคะ เขาแพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ อ้อลืมบอกนะคะ กระเป๋าที่เราได้นะคะ เป็นกระเป๋าหนังนะคะ และก็รีไซเคิลนะคะ 100%นะคะ ว้าว นี่เลยค่ะโน้ตบุ๊กรีไซเคิลเป็นไงคะ สเปคของเครื่องนะคะ CPU Intel Core i5 Gen 11 นะคะ แรม8 กิก ความจุ 512 จิกะไบต์ Windows 11 ติดมากับตัวเครื่องแล้วก็ Microsoft 2021 นะคะ มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักด้วย